โอ้สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมปอจากวิ่งไหนกันบัตรไหนดีนะครับ มาเยี่ยมชมช็อป Mizuno ที่ใหม่นะครับที่ Mega Bangna นะครับ ก็ถือโอกาสมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็แล้วกันว่ารองเท้าของ Mizuno นั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ เพราะว่าวันนี้เราอยู่ที่แผงรองเท้าวิ่งของ Mizuno ทั้งหมดเลยนั่น สำหรับเพื่อนๆที่เท้าปกตินะครับ ผมก็จะแนะนำรุ่นนี้ครับ เป็นเรือธงของ Mizuno นะ Wave Rider 24 นะครับคู่นี้ใช้ Mizuno Enerzy ด้วยซึ่งเป็นโฟมใหม่นะฮะ สำหรับตัวรองเท้าที่เป็นตัวท็อปของเท้าปกตินะครับ ก็จะเป็นรองเท้า Wave Sky คู่นี้นะครับ นะก็ใช้ Mizuno Enerzy เหมือนกัน นะฮะ ตัวท็อปของ Wave Rider นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนเท้าแบนก็จะเป็น Wave Inspire 16 นี่ Wave Inspire 16 นะครับ คนเท้าแบนตัวท็อปก็จะเป็นตัวนี้ Wave Horizon นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสาย Racing อย่างที่เพื่อนๆชอบกันใครที่เป็นสาย Racing ผมก็จะแนะนำซีรีส์นี้ทั้งหมดนะครับ Wave Emperor คู่นี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะ นี่คู่นี้สวยมาก ก็จะมีคู่นี้ Wave Emperor นะครับ 1 2 3 4 5 Made in Japan ทั้งหมด คู่นี้เป็น Wave Cruise ครับ บางกว่า Emperor อีกนะ สาย Racing ดิบเถื่อนต้องลุยแบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Wave Dual Neo ครับ ใช้โฟม Enerzy คือ รุ่นเดิมเนี่ยยังไม่ได้ใช้โฟมตัวใหม่ Enerzy นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นตัว Wave Dual Neo เนี่ยใช้ Enerzy แล้ว ก็จะเป็นโฟมใหม่ที่ให้ความเด้งนะฮะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ตอนนี้เขาประกาศเปิดตัว Mizuno Enerzy เนี่ย มันจะเป็นคู่นี้ครับ นี่ไงจำได้ไหม สีแดงตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะฮะ พอหอมปากหอมคอนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในละแวกแถบนี้เมกะบางนานะครับ ก็แวะมาได้ที่ Mizuno นะครับ วันนี้เขาเปิดแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ผมได้ของขวัญพิเศษจากแขกรับเชิญวันนี้ด้วย ให้ทายสิครับว่าเป็น ลายเซ็นของใคร ใครทายถูกพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ว่าเป็นลายเซ็นของใครนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับ เดี๋ยวเราชมภาพบรรยากาศงานเปิดตัวในวันนี้ด้วยที่ช็อป Mizuno นะครับ ก็แสดงความยินดีกับ Mizuno เลยนะครับ พอจะวิ่งในการไปในดีลาไปก่อน ไว้โอกาสหน้าเราจะพาไปที่ไหน รอติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย ของใครของใคร